มอนในมือถือเกมดิจิมอนมือถือเกมการ์ดดิจิมอนมือถือ
พี่จะใช้น้ำแดง
น่าจะดีกว่ายูกิอ่ะอุ้ย
น้ำแดงเลยแบบโอเค กูลองพีจีไว้เลยที่จริงจะลอง
ไอ้เหี้ยสับปุ๊บกระเด็น
ไม่น่าไหว
มันบอกว่ามันลอง
เพิ่งเปลี่ยน
รับผิดชอบด้วยค่ะเด็กเขา
กูไม่รู้
แรงจัง28
ไอ้เหี้ยสับปุ๊บหงายเลย
แรงจริงนะไม่เคย
แล้วแต่ไอ้บอยเพิ่งซื้อมา
เพิ่งใส่มาเช้า
หนึ่งลื่นนี่
3,000
ปัดกันปะ มากกว่านั้นก็เหมือนเดิม12ยังไม่สูง
ว้ายจี
เปลี่ยนสอง เหมือนเดิมไปที่ป่ะ
เป็นสองครับ
กูไม่ยอม
อ๋อไม่ใช่
ไม่มันลงท่าของนี้ไง อ้วก ขอแค่ลงนะลงอีกคุกไม่ก็
ไม่เป็นไรมีคน
ทิ้งจ้า ไว้จ้า แสบคุกจ้า สัตว์ กลับไหม ชวนนะจ้า
ชักแอนโดนสวย ศูนย์หมดใบนี้คือเป็นใบที่คอทิ้ง คอ ใบนี้ของสามพันเซ็ก
ไม่สวยหน่อยไม่ค่อยสวย ตีแวนครับ ไม่มี จ้ะ
ทิ้ง ยืนนั่ง ไลท์ครับเปิดเจ็ด
ผมยิงแค่8ไม่ตีอะไรได้หมา
สกิลของแวนการ์ด
เซ็กหมาจำไว้คนหนึ่งตัว
ได้รับเพิ่มหนึ่งได้ แวนการ์ดโจมตี
แต่ไม่อย่างคนจะใช้บัตรตา
ได้
แหกแล้ว
ไป
เข้าเลย
เธอ20ฟอนต์30 40,000
ไม่มีทิกเกอร์จ้า ไปจ้า
เข้าสู่
ขอสอง
ถ้าเปิดไม่เจอกูไม่รู้จะว่าไง
แต่วิเล่ขารับมันก็ดี 40,000 คนไอ้เหี้ย
เล่นออเดอร์บอก
02อะ
โอ้โห
ขอ
ไอ้มันเปิด7
3
มันเปิดอะไรนะ
เปิด7ไม่เปิดตัว
อันนี้เปิด7อันนี้ก็เปิด7ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
14ใบ
ที่โอโซบาส
14ใบไม่เจอเลย จบเทิร์นครับ
ท็อปสาม
ลงลบพัน ตายก่อนหน้าเลท
เหลือใต้กล่อง
ฐานมันจะอยู่ตรงนั้น แล้วฐานตัวนี้มันเก่งตัวหลักของ
เข้าเทิร์น
ฐานตัวหลักของมันเก่ง
มือไปหนึ่ง มือไปหนึ่งเข้าคุกครับ มือไปหนึ่งเข้าคุก
ไอตัวเหี้ยนี่มันฉลาดเว้ยมันเขียนไว้เลยว่าลำดับเทคเลือกได้เมื่อลง
โอ้ยตัวปอด
มันจะทำให้มึงสามารถกดลบพันตัวหนึ่งแล้วเลทอัสการ์ด
ขอหัวกอเข้าคุกครับ
ถ้าตัวนี้ขึ้นไปแล้วกดลบพันแล้วค่อยให้เมื่อลง ให้เห็นสองตัวพอดี
บอก5,000
ตัวแม่งฉลาด
เอามือเข้าคุกครับ
ปล่อย คีออแวน
ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่ทันเว้ยเพราะตัวอื่นปกติเทคเมื่อเลทไอเทคเมื่อลงของตัวเลท
ให้แวนเลยเหรอได้ด้วยเหรอ
แล้วฐานค่อยทำตาม แต่ไอ้เหี้ยนี่มันเขียนระบุไว้เลยว่า
จั่วคืนหนึ่ง
จบเทิร์นหนึ่ง
ตัวเนี้ยเลือกลำดับ
ช่วยปิดมือช่วยปิดมือ
อ๋อ
ให้แวนได้ด้วยเหรอพี่
บาสหนึ่งตำรวจ จับหมา
ไอการที่เกียร์สี่น่ากลัวสุด
จริงๆมันก็เลือกได้
กูจับหมด
ยังไม่คอยังไม่คอคอก่อน
หมากูก็จับจั่วหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือกกดฐานกันก่อน
เอลิเมนเซียแซง
10 แวน
อ๋อแต่มันจะมีกรณี
ถ้าอีกฝ่ายเป็นทริปเปิลไดไม่ต้องทิ้ง
ปาสเปรย์ลบ3 ลบ1ไว้ แล้วก็
10 แวนจ้า
เลทขึ้นไปแล้วให้เห็นสองตัวก่อนแล้วค่อยกดลบพัน
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
ค่าตัวลบ3,000
คิดพลัง
ก็ยังเข้าอยู่ดี23
เป็น3,000 1,000ลบซ้ำได้หรือจะลบแยกก็ได้
เด็กเวร
มาคอขึ้นมือคอใหม่
เอ้า
25,000
แตกขึ้นมากูนึกว่าไอ้นี่ไปเดี๋ยว ใช่หรอ เดียวขึ้นมือแล้วคอสองใบนี้นะ
จั่ว
อ๋อแล้วก็คอตัวเองเหรอ
ทิ้งครับ
เป็นเท่าไหร่
ไลท์ครับ
ไม่แรงมากทีสาม
ประกันหน้า
เก้า
บัตหนึ่ง
มันก็ไม่เชิงว่าลบตายได้หรอกบางซีรีส์ก็ทำไม่ได้
เม็ดไอ้ดัตหนึ่งตัวแน่นอนอะรู้แค่
ป้า
ก็ทำไม่ได้เออ
นั้นใช่
ร้านหนึ่งเปิดห้าถ้ามันเป็นโสด
แต่เนี่ยทำได้
ไอ้ดาร์ก
โอ้อะไร
ส
ที่มันเขียนมันทำได้นะ
วะเนี่ย
กิลตัวนี้
ได้ไหมดูก่อน โอเคได้
หยิบใบนี้เข้าโซ่ครับ เปิดสาม
มันน่ากลัวมาก
แต่พี่ว่า13
ไม่เจอ
แต่ถ้าจะเล่นจริงๆต้องไปเล่นใช้เด็กผสม
17 ใบแล้วนะ
3-3
เล่นหอกไกเด็กผสมเบอร์3 ที่ชอบเล่นแบบนั้น
เอาวินได้ มีทิกเกอร์
ลอง
ยืนเท่าไหร่
หมื่นหมดเลย
ไอที่สอง
หมื่นครับ
ออชเนเตอร์
ตีใคร
ตีข้าง
ฟอร์ม แถวหน้าขึ้น5,000ไม่กดเทค เท่าไหร่
15
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
ทิปได้ครับ เปิดเช็คครับ
พีจี
Second check
โอ้โหสองก็พีจี
ห้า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 สอง
Third check ครับ
โอ้โห
ตีข้างครับ
สเปรย์ได้
33ไม่มีได้33ไม่มีได้ข้างนี้
ขาดตอนยังใช่ไหม
30,000 30,000เมเปิล อ่ะเฮือ เดี๋ยวพอครับ วันดอกเหรอ ดอกเหรอ
จบแล้วใช่ไหมครับ ได้ดอก
อันนี้12,000ใช่ไหม
12,000
12,000อุ้ยล่วงอีกเยอะ
ใช่ไหม
จับจับจับ
12,000 8,000 บวก4
จวนหนึ่ง
ทำไมนะ
ขึ้นหน้าไป
เมื่อกี้ยังทำสมการเรื่องอยู่เลยมันบวกเลขง่ายไม่ทำ
ตี ตีครับ 23 3ได้
12ไม่เข้า
คีแวนเผาค่ะ ไม่ออก
เอาแวน
23
ผ่าน
เมื่อกี้ได้อะไรมา
คี
คีย์ใบเดียวใช่ไหม
ใช่
ตีเท่าไหร่
มาตี23
เอาโอเคสแตน
การพีจี
ไม่ต้องห่วง เต็กผมตีเข้าหมดแล้วมันยังยืนเดี๋ยว
ไม่ได้เปิด
ถ้าเปิดแล้วยังไม่เจออีกนะกูจะหา
43 พีจี เกือบแตก สกิลแวนการ์ดทิ้งมือหนึ่งท็อป3
ตีเลยครับ
แกไม่เล่นไกล
ขนาดที่แก
มัน
ตีแวนได้ไหม
ได้แต่ว่าแก
23
เล่นละแก
แม่งเขาไม่ตีข้างหรอวะ
ทะเลาะกับเด็ก
กูสารรอให้เขาตีเขาไม่รู้เขาไม่สมควรกู
หรือไม่ก็เนี่ยอันเนี้ยไอ้ไกอุดอ่ะแกอาจจะมีโอกาสไปเล่นแต่อันเนี้ยไม่เล่นแน่เนี่ยแต่
พีจี
เหลือง
ทูแดง
อันเนี้ยคือแกไม่เล่นแน่
สวิตช์ไม่มี
เร็ว
นอร์มอนไปเดียวในกล่อง ขยับมาข้างหน้า
ไอ้เหี้ยคู่สองตัวบาท
คนแบบว่าทะเลาะกับเด็กทุกเด็กที่ตัวเองถือ
2 3 2ได้
พอไปเดียว
มันบังคับคอสองใบไม่
มันเลือก
บอกไม่เคยอย่างไร
ฮะนอร์มอนใบเดียว
กูว่าเขาตีกูแล้ว
สามใบที่เปิดมาเมื่อกี้อันเนี้ย
คนแบบว่าทะเลาะกับเด็ก
ตีเลยครับ
ตีแวนใช่ไหม
ตีแวน หมื่น
ไม่ไม่
ที่เดียวปล่อย
ต้องซ้อนหน่อยเพราะว่ามันเล่นยาก มันไม่ได้ยากตรง เรื่องกราฟิกหรืออะไร
อ่ะให้
มันยากตรง combo ยากตรงจังหวะการ เพราะว่าเด็กมัน late
ถึงเวลาแล้วเอาคืน
ใน meta ที่เร็ว
จริงปะ
เกตสี่แล้วอะ
ไม่ใช่ late
กูเอาคืนได้ไหม
late game
ขอบอสองมือสองโซสอง
เด็กมันแบบถ้ามึงกันผิดจังหวะ
น้องเลือกเองเลยครับ
เพราะไม่ตั้นนี่มันเร็ว
ผมเลือกเอง
เลือกเองเลย ถ้าให้ผมเลือกจะบิ๊กแบม มืออีกสองครับ
แต่มันไม่ได้เล่นยาก สิ่งเดียวที่เด็กยากสิ่งเดียวที่ยากของเด็กมันคือมึงต้องหาจี้
เกมกันเล่นเกมกัน
เจ็ดจี้อ่ะ
แป๊บเดียวได้ของเยอะเลย10 20
10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40
มันดีดอเลย
6 7ขาดสอง
มึงสรุปมึงเอาอะไรลง
ฮะ
โยนมา
7ขาด3ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่แข่งหลักไว้แต่แข่งกับสติ๊กเกอร์เลยแล้ว
เออวะ
เดี๋ยวใจเย็น
การจะโยนอยู่แล้วการแข่งเลข3ทีแล้วก็ออกเลยเลยเล่นมาทุกการ
ต้องพาน้องๆกลับมึงไปวันอาทิตย์ได้ป่ะ มึงไปวันเสาร์
แถวหน้าบวก5,000ตามคุ้มลูกสองใบนะแถวหน้าบวก15,000
เพราะพวกกูค้างวันเสาร์กูกับพี่อ่านค้างวันเสาร์
ดีบอกว่า15,000
ไม่
จะเอา15,000ดีกว่านะ
มันมีรถไฟฟ้าก็
เฮ้ยขออีกใบของหัวกองใบหนึ่งครับ
หน้าห้าง
ต้องไปด้วยกันอ่ะต้องกลับด้วยกันได้
เออเมื่อกี้ตอน
มันจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีทองที่วิ่งไปลาดพร้าว ก็มันจะวิ่ง
แถวหน้าบวก20,000
ที่ MRT ลาดพร้าว เสร็จแล้วมึงก็ลาดพร้าวตรงบางหว้าเลยกลับได้แล้ว
33
ห้ามกลับ
33
ลง MRT บางหว่า
สามได้
ตู้แต่ถ้าเกิด
กัดได้หมด
แบบสมมติเราดันพวกมึงดันติดม็อบหรืออะไรแล้วแบบว่ามันไม่ทัน2 ทุ่ม
ออกข้างนี้
ก็เปลี่ยนวิธีเป็นมีสองวิธี
ออกข้างนี้
หนึ่งคือ วิธีที่จะเสี่ยงตายหน่อยแต่ว่า มันจะถูกกว่า
13
มี
33
เสี่ยงตายหน่อย
สองทิก53ตี skill บอกว่า คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit หรือ set order ได้
แต่อันนี้ถ้ามันดึกรถไฟมันอาจจะเป็นรถไฟดึก
PG ไม่ได้
ซึ่งมันจะแพง
ปิดออเดอร์ไม่ได้
300
53
ต่อคนเพราะมันเป็นรถไฟนอน
ขอ trigger เท่านั้น
มันเป็นรถไฟลงใต้เว้ยแต่มันผ่านนครปฐมอยู่แล้ว ซึ่งมึงต้องจ่ายค่าเท่าลงใต้อะมันแพง วิธีที่สองเลย อันนี้ต้องให้ทางสาม
นี่ครับโทรหาเขายังครับ
ไปลง MRT บางยี่ขัน ลงทางออก
นี่มีคนรอดว่ะ
เสร็จแล้วก็โบกแท็กซี่
แต่เกือบเลย
ไปลงสายใต้ใหม่
ตีครับ
มันจะตก50 บาท สูงสุดไม่เกิน90กรณีรถติด
33
ไม่แท็กซี่
ผ่าน
แท็กซี่มันรวมอยู่แล้ว มันจะตก90แบบต่อให้รถติดมันจะ90 บาทก็หาร30มึงสามคน30ไม่ได้ แล้วก็
เราห้ามต่ำ
กับอีกวิธีหนึงคืออันนี้นั่งรถ สบายสุดด้วยแต่ต้องมีคนตื่นบังคับเลยต้องมีคนตื่น ไปลงหลักสองแล้วแท็กซี่
ใช้ซอมหมดมาก
มันจะมีหน้าบางแค
ใช้กระบาหมดก็ไม่ได้
แล้วก็แท็กซี่กับนครปฐม
ต่ำกว่าหรือเท่ากับ
360 บาท
ศัตรูที่มีพลังชีวิต
ไม่เหมากดมิเตอร์ ต้องให้กดมิเตอร์
เล่นยาก
ถ้ากดมิเตอร์จะไม่เกิน400แต่เหมาว่าไม่เกิน
ได้ใช้สักที
ข้อหนึ่งครับ
แต่พวกกูเคยขึ้นกับพี่ก๊อฟหลายครั้งเขาก็ไม่ค่อยให้เหมา
ได้หนึ่ง
ก็ตก360
ชุบเนาะ จับเลส สกิลนี่
เรากลับเหมือนกันนะ
อยู่เฉยๆมึงเฉย
มันต้องขอบูทใช่เหรอมันถึงจะนี่
ใช่
จะสเปซว่ะได้
ต้องบูท
เรียบร้อยมาเจ็ต
ถ้าเกิดว่า
ตัวน่าจะกลับ
13หมดเลย คุณตีซิกสิบ
เพราะว่า
ดูดอย่างเดียวเอ้ยเอาตีว่าวไงแล้วอันนี้
แข่งอยู่จ้ะ
แข่งบางแคแกแต่ค้างเลย
พี่จีจ้ะ
ที่มันไหน
แต่ที่กูอยากจะมาที่พี่อยากแข่งกัน วันที่พี่อยากแข่ง
ทิกเกอร์
ไม่กูอยากลงไป
โซนหนึ่งดาเมจ
พลังให้ใคร
มาดิก็พวกมึงก็คุยกันอะถ้าพวกมึงจะไปก็ ไม่ถ้าพวกมึงจะไป
เด็กส้นตีน
ก็คือนั่ง BTS ไปก็คือไปลงบางว่า
ตีใครคะ
พวกกูกำลังจะจอง
ที่แหวน
เท่าไหร่
25
มันคืนละ
25ทีเดียวเอาปล่อยเอาไปป่านนะ
คือมันก็ค่าเท่ามึงไปกลับรอบหนึ่งอ่ะ300อ่ะ
เต็มตัว มือสองโซสอง บอดสอง
แข่งเมนเหมือนกัน UA อ่ะ2 วันต่างกันแค่ side event เว้ยคือวันเสาร์อ่ะเป็น main บวกกัน leader ส่วนวันอาทิตย์เป็น main บวก
บอดสอง ถึงยัง
side มันจะเป็นวัน battle ครับ
สองหกอันนี้หก
วันอาทิตย์อ่ะวันเสาร์
10 11
เวลาซ้อนกัน
แถวหน้าบวก25,000
ใจจริง
ใช่ปะวะ
กลางด้วย
ถ้าจะไปผมก็ไปได้
ถูกละ25,000หนึ่งคิ10ใบบวกคิ
เราจะ
แวนตีครับพีจีได้
ไม่ถ้าจะค้างต้องหาหารสองหารสองให้ลง
โอเวอร์ทิกเกอร์
มึงเปิดห้องใหม่
ละล้านสองนี้แถวหน้าคูณสองโจหนึ่ง
บอกว่าถ้าเอาเตียงเสริม600
รอทิกเกอร์
เปิดห้องใหม่เหอะไอ้เหี้ย
พลังนี่โจหนึ่ง
เท่ากัน
ไม่ใช่ว่า
เออ
คิดว่าทิกเกอร์
ปกติ
นี่พลัง
ไปคือ
นี่
ทำงาน
ให้รับไป ไม่เอาพีจีนะขอทิกเกอร์
รางวัล battle ด้วยเหี้ยมันแบบรางวัล battle
ที่เขียว
แยกร่างมาได้
มูลสองห้าคิ
กูจะได้บอกเขาถูก ว่า
อ๋อถ้าค้างแล้วเดี๋ยวกลับพร้อมกัน
ได้แต่ห้าคิ
เอาไปมา
เพราะว่า
ไม่มีใครยิง
บางกะปิ
เปล่า
โรงแรมเดียวกัน
นี่ได้
พี่อันไม่ได้บักบันเออไปกลับบางกะปิ
ไอ้เหี้ย ตีห้าคิ
วันนั้นอาทิตย์นั้นเราบาบันกันฝนตก2วันติดเลยเหี้ยไม่รู้ตาจะปวด
2-0
ที่หยิบ นันดันเนี่ย
พีเอสครับ ชนะ2-0
ไม่ถ้างั้นจะกลายเป็นไอ้น็อตกับคนเดียวเลยนะ
อุ้ย